สวัสดีครับเชฟโจครับวันนี้เรามาทำ Mango Shortcake ลาวาครีมกัน เค้กสูตรนี้นะครับผมจะเป็น shortcake ในอีกรูปแบบหนึ่งที่เราไม่ต้องปาดครีมสำหรับคนที่ไม่ชอบปาดครีมเนี่ยห้ามพลาดเทคนิคนี้เลย ส่วนประกอบมี 2 ส่วนด้วยกันก็คือซิฟฟ่อนเค้กนะครับวันนี้ทำเป็นซิฟฟ่อนรสมะม่วง มีความนุ่มฟูเบาแล้วก็มีกลิ่นหอมมะม่วงเบาๆนะครับซึ่งเราจะเอามาทานคู่กับครีมนั่นเองครีมวันนี้เนี่ยเชฟใช้เป็น Rich Niagara Farm Fresh Milk Topping ตัวนี้เนี่ยเขาเป็นวิปปิ้งครีม Dairy Blend Style Dairy สามารถตีขึ้นฟูได้ 3.7 เท่าเลย แต่ว่าเทคนิคที่จะสอนตีวันนี้ก็คือจะเป็นลักษณะเหมือนการตีครีมแบบลาวาซึ่งเราก็จะมาราดเค้กตกแต่งแบบนี้ โดยที่เราไม่ต้องปาดครีมด้วย ซึ่งครีมตัวนี้เนี่ยเขาอยู่ตัวดีมากนะครับเวลาเราเอามาราดเป็นลาวาแบบนี้เขาก็ยังอยู่ตัวดีเหมือนกับตอนที่เราตีครีมแบบปกติเลย จะมีเทคนิคไงกันบ้างเนี่ยเดี๋ยวเราไปเริ่มลงมือทำกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาเตรียมส่วนของเค้กซิฟฟ่อนกันก่อนนะครับเราก็ต้องแยกไข่ขาวกับไข่แดงเค้กซิฟฟ่อนเนี่ยมันรออบไม่ได้นะอย่าลืม warm เตาอบไว้ที่อุณหภูมิ 160 องศาไฟบนล่างไม่ต้องเปิดพัดลมไข่ขาวก็ใส่โถตีรอไว้ น้ำตาลเกลือส่วนที่ 1 ใส่ลงไปคนให้เข้ากัน เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้วตามด้วยน้ำมันวันนี้เชฟใช้เป็นน้ำมันคาโนล่ากับกลิ่นวานิลลาเล็กน้อย ตามด้วยน้ำมะม่วงครับวันนี้ทำเป็นรสมะม่วงนะ ใครไม่ทำเป็นรสมะม่วงก็ใช้เป็นน้ำเปล่าได้เลยคนให้ส่วนผสมละลายเป็นเนื้อเดียวกันก่อนจากนั้นก็ร่อนแป้งกับผงฟูลงไปเลย ร่อนแป้งกับผงฟูตามลงไปเลยครับ จากนั้นคนผสมให้เข้ากัน ก็จะได้ความข้นประมาณนี้แล้วก็สีออกเหลืองๆหน่อย พักส่วนนี้ไว้ก่อนนะครับเรามาทำส่วนของไข่ขาวกัน ตีไข่ขาวด้วยความเร็วกลาง ตามด้วยครีมออฟทาร์ทา ตีให้ขึ้นฟูเหมือนสำลีโป่งๆก่อนนะครับแล้วเราก็จะค่อยๆทยอยใส่น้ำตาล เราจะตีให้ได้ยอดอ่อนนะครับ ตอนนี้ก็ผ่านไปประมาณ2 นาทีครึ่งเชฟใส่น้ำตาลจนหมดแล้วนะครับเดี๋ยวเชฟจะหรี่เป็นความเร็วต่ำตีตัดฟองอากาศอีกประมาณ30 วินาทีถึง45 วินาที โอเคตอนนี้ประมาณ3 นาทีกับอีก20 วินาทีเดี๋ยวเราเช็คดูก่อนสิ ประมาณนี้นะครับผม ยอดอ่อน อาจจะค่อนไปทางกลางนิดหน่อยได้แต่ว่าอย่าให้มันกลางมากครับอย่าให้มันแข็งเกิน นำทั้งสองส่วนมาผสมให้เข้ากัน แบ่งผสมสัก 2-3 รอบก็ได้ครับ ช่วงแรกก็อาจจะคนแรงหน่อยได้ ต่อมาก็เริ่มเบามือแล้วนะครับ เก็บงานด้วยไม้พายคนจากข้างล่างขึ้นข้างบนถ้าเกิดส่วนผสมข้นเกินไปให้เราคนต่อได้เลยครับผมคนให้เขาเหลวขึ้นนิดนึงอย่าให้เขาฟูมากเกินไปนะครับโอเคเราจะให้ได้ความข้นประมาณนี้นะครับ ไม่ข้นแล้วก็ไม่เหลวเกินไปคนจน batter ขึ้นเงาแล้วก็เหลวขึ้นประมาณนี้ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเชฟจะใช้เป็นพิมพ์ป่องนะครับผมก็คือเป็นพิมพ์ที่มีลักษณะเป็นป่องตรงกลางแบบนี้แล้วก็ถอดก้นได้ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ7นิ้วหรือว่าประมาณ1ปอนด์นะครับแต่ว่าไม่เป็นแบบสูงๆนะถ้าเกิดว่าใครไม่ใช้พิมพ์ป่องก็อาจจะใส่พิมพ์เค้กขนาด2ปอนด์ได้ พิมพ์ป่องเนี่ยจะช่วยให้เค้กของเราสุกไวขึ้นนะครับ เราก็สามารถ อบแบบสูงๆได้ งั้นก็ใช้ไม้พายเกลี่ยๆนะครับให้เขาลงไปที่ข้างล่างพิมพ์ให้หมดเพราะถ้าเกิดว่าเราไม่เกลี่ยเนี่ยเดี๋ยว เค้กมันไม่เต็ม นะโอเคครับผมประมาณนี้ ด้านหน้าเราก็อาจจะเขย่านิดนึงแต่ว่าพิมพ์ลักษณะเนี้เราจะไม่เคาะนะถ้าเกิดว่ามันเคาะเนี่ยมันจะอาจจะไหลไปข้างล่างได้ฟองอากาศถ้าเกิดว่ามีฟองอากาศเยอะใช้ไม้จิ้มฟัน เกลี่ยด้านบนได้ วนๆไป วางใส่ถาดที่รองผ้าชุบน้ำหมาดๆไว้นะครับเชฟจะนำเข้าอบที่ไฟ 160 องศาไฟโบล่าไม่เปิดพัดลมใช้เวลาประมาณ 35 นาทีแต่ถ้าเกิดใครไม่ใช้พิมพ์ป่องเป็นพิมพ์เค้กปกติอาจจะใช้เวลาประมาณ 40-45 นาทียังไงลองดูนะครับเดี๋ยวกลับมาเจอกัน ตอนนี้เค้กของเราก็สุกดีแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะคว่ำเค้กออกมาเลยก็คือเราจะเคาะขอบเค้กก่อนให้เขาเหมือนกับว่าร่อนๆออกมานิดนึง จากนั้นเราก็จะคว่ำลงบนผ้า ที่รองบนถาดแบบนี้นะครับ แล้วค่อยๆขยับ ถ้าเกิดมันติดก็ค่อยๆเขย่าไปเขย่ามานิดนึงนะครับพิมพ์ตรงนี้ก็คือไม่ได้ทาไขมันใดๆทั้งสิ้นนะครับ ถ้าเกิดอบได้ที่เขาจะหลุดออกมาพอดีแบบนี้ ประมาณนี้นะครับผม เวลาเนี่ยอาจจะไม่แน่นอนนะของเชฟเนี่ยใช้ประมาณ35 นาทีของนักเรียนก็กะเอาดูนะครับผมประมาณ 33-35 นาทีไฟ 160-165 องศาซึ่งตรงนี้แล้วแต่นะครับผมถ้าเกิดว่าอบแล้วมันติดพิมพ์ อาจจะเพราะว่าเราอบสุกเกินไปนะครับก็คืออาจจะลองลดเวลาดูแต่ถ้าเกิดเราลดเวลามากเกินไปเค้กมันไม่สุกเนาะมันจะหดเยอะนะครับตรงนี้เดี๋ยวเชฟจะพักเค้กให้เย็นสนิทก่อนแล้วเราก็ย้ายลงเค้กบอร์ดขนาด1ปอนด์แล้วเราค่อยมาตีครีมตกแต่งหน้ากัน ระหว่างที่เรารอเค้กเย็นสนิทเนี่ยเรามาทำส่วนของซอสมะม่วงกันซอสมะม่วงตรงนี้เนี่ยเอาไว้ทานคู่กับเค้กนะครับวิธีการทำก็คือใส่ทุกอย่างลงหม้อไปเลยยกเว้นเนย เริ่มจากน้ำมะม่วง ตามด้วยเนื้อมะม่วงบด น้ำตาลครับ แป้งกวนไส้ถ้าเกิดไม่มีแป้งกวนไส้ใช้แป้งข้าวโพดแทนได้ ตอนนี้เชฟยังไม่ได้เปิดไฟนะเราจะคนให้ทุกอย่างละลายเข้าหากันก่อน ปริมาณน้ำตาลก็ปรับได้ตามชอบนะครับแล้วแต่มะม่วงด้วยว่าหวานมากหรือว่าหวานน้อย คนให้แป้งละลายไปกับตัวน้ำมะม่วงของเราก่อน คนจนหมดเม็ดแป้งเราจะเปิดไฟกลาง กวนจนส่วนผสมข้นและเดือด ตอนนี้ส่วนผสมเริ่มข้นแล้วนะครับก็เดี๋ยวต้มให้มันเดือดไปเลยสังเกตว่าซอสมันจะสีใสขึ้นก็คือแป้งเขาเริ่มสุกแล้วนั่นเอง ถ้าเกิดว่าเราใช้แป้งข้าวโพดสีมันอาจจะขุ่นกว่านี้นิดหน่อย โอเคตอนนี้ส่วนผสมก็เดือดแล้วนะครับแล้วก็ยกลงจากเตาได้เลยคนให้ส่วนผสมคลายร้อนสักเล็กน้อยนะครับแล้วเราก็จะใส่เนย เมื่อส่วนผสมเริ่มคลายร้อนลงนะครับเราก็ใส่เนยลงไปได้เลยวันนี้เชฟใช้เป็นเนยเค็มนะ เนยตรงนี้จะไม่ใส่ก็ได้ครับผมแต่ว่าใส่แล้วซอสของเราก็จะมีความนุ่มนวลมากขึ้น คนให้เนยละลายไปเลยครับ ตรงนี้เราสามารถชิมก่อนได้นะครับถ้าเกิดรู้สึกว่ามัน หวานไปหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็เติมน้ำมะนาวเพิ่มได้แต่ว่าของเชฟเนี่ยรู้สึกว่ามะม่วงมันจะไม่ค่อยสุกนะครับมันก็เลยออกเปรี้ยวๆหน่อยเพราะนั้นเชฟจะไม่เติมมะนาวแล้ว ก็สามารถปรุงแต่งรสชาติตามชอบได้เลยนะครับผม รสชาติก็จะออกเปรี้ยวหวาน โอเคครับผมตอนนี้เนยละลายหมดแล้วเดี๋ยวเชฟก็จะเปลี่ยนภาชนะใส่ชามเราไว้พักส่วนนี้ให้เย็นสนิทก่อนนำไปใช้งาน เรียบร้อยแล้วครับผมซอสมะม่วงเดี๋ยวเราไปตกแต่งเค้กกันต่อตอนนี้เค้กของเราก็เย็นสนิทแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาเตรียมส่วนของครีมตกแต่งกันวันนี้เชฟใช้เป็น Ritz Fresh Milk Topping ตรงนี้เขาเป็น Whipping Cream Dairy เป็น Style Dairy สีเขาจะออกนวลๆหน่อยนะครับผมก็เวลาตีเนี่ยเขาจะตีขึ้นฟูได้ง่ายมากแล้วก็อยู่ตัวดีด้วย ตามด้วยน้ำตาลไอซิ่งครับ เปิดความเร็วต่ำก่อนนะตีให้น้ำตาลไอซิ่งละลายไปกับตัววิปครีมก่อน เมื่อน้ำตาลไอซิ่งละลายดีแล้วเนี่ยเราก็จะเปิดเป็นความเร็วกลาง ครีมในวันนี้เนี่ยเราจะตีไม่ให้มันตั้งยอดนะครับเราจะทำเป็นลักษณะเหมือนเป็นครีมตกแต่งแบบลาวาก็คือราดแล้วมันไหลๆ เพราะฉะนั้นอย่าตีให้มันแข็งเกินนะ สังเกตว่าพอเริ่มมีลายตะกร้อนะครับให้เราหรี่เป็นความเร็วต่ำหรือว่าปิดเครื่องเช็คก่อนก็ได้เราจะตีให้มันเหมือนเกือบตั้งยอดแต่ว่าไม่ตั้งยอดนะวิปครีมตัวนี้เนี่ยเขาตีขึ้นฟูได้ 3.7 เท่าแต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะตีให้มันไม่ต้องขึ้นฟูมาก ตอนนี้เชฟปรับเป็นความเร็วต่ำแล้วนะครับ ประมาณนี้ลองเช็คดูก่อนนะครับว่าเขาไม่ได้ตั้งยอดนะเขาแบบเหมือนกับว่า เหลวๆอยู่ครับผมเกือบตั้งยอดเกือบจะตั้งยอดอ่อนแต่ก็ไม่ได้ตั้งยอด ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวใช้ไม้พาย คน ให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่ง ดูส่วนผสมสุดท้ายอีกครั้งนะครับตรงนี้ถ้าเกิดว่าใครที่ตีแข็งเกินไปให้เราเติมวิปครีมแบบเหลวลงไปแล้วก็คนได้เลยเขาจะเหลวขึ้นเองนะครับ แต่นี้เชฟว่าประมาณนี้ของเชฟไม่ต้องเติมนะใครตีเลยป้ายก็เติมนิดหน่อยประมาณนี้นะครับผม โอเค เดี๋ยวเราเอามาราดบนเค้กกัน เทคนิคนี้ก็จะเหมาะมากครับผมสำหรับคนที่ไม่ชอบปาดเค้กเนาะเพราะว่าเราก็แค่ตักแล้วก็ละเลงลงไปอย่างนี้เลย อันนี้เชฟเปลี่ยนจากไม้พายเป็นช้อนนะ ให้เราตักแล้วก็ละเลงไปให้ทั่วก่อน เรื่องหยดให้มันไหลๆข้างๆเนี่ยอย่าเพิ่งคิดมาก ราดไปที่ด้านบนก่อน วิปครีมตัวนี้เขาเซ็ตตัวค่อนข้างดีนะครับ อันนี้สังเกตว่าคนไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็เริ่มเซ็ตตัวมากขึ้นแล้ว จากที่มันเหลวๆมันก็เริ่มเหมือนกับว่าอยู่ตัวมากขึ้น อ่ะประมาณนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยแต่งทีหลัง จากนั้นก็เคาะตบก้นมันอะ แล้วเราทีนี้เราค่อยดูแล้วว่าตรงไหนที่เราอยากให้มันเพิ่มอยากให้มันลดยังไงอ่ะตรงด้านหน้าเชฟมองไม่เห็นนะเดี๋ยวขอมามุมนี้ ตรงนี้ก็เพิ่มสักหน่อยซิมันน้อยไปหน่อย ตรงไหนอีก อ่ะตรงนี้อีกนิดนึง ใช้ช้อนช่วยเกลี่ยได้นะแต่ว่าอย่าเพิ่งไปเกลี่ยมากครับช้อนเกลี่ยยังไงมันก็ไม่เรียบนะให้เราเคาะเอามันจะเนียนมากกว่า อ่ะโอเคเคาะอีกครั้งหนึ่ง หน้าเรียบร้อยแล้วเราก็ ตบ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 ให้มันไหลๆลงไป เนี่ยเร็วกว่าปาดครีมเยอะเลยโอเคครับผมประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวเชฟจะแช่เย็น ส่วนนี้ให้ครีมเขาเซ็ตตัวก่อนแล้วเราค่อยมาวางผลไม้ตกแต่งด้านหน้ากันใครทำแล้วหน้าไม่เนียนไม่เป็นไรนะเพราะว่าสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเรามีของตกแต่งด้านบนเยอะแยะไปหมดเลย อ่ะเดี๋ยวแช่เย็นไว้ก่อนนะครับประมาณ 15-30 นาที ตอนนี้ครีมก็เซ็ตตัวดีแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาตกแต่งเค้กกันต่อซึ่งตรงนี้เนี่ยเชฟจะตกแต่งด้วยผลไม้สดก็คือมะม่วงมะม่วงก็คือหั่น2ขนาดนะครับผมขนาดสี่เหลี่ยมเต๋า แบบใหญ่หน่อย กับสี่เหลี่ยมเต๋าแบบเล็กหน่อยอันนี้ก็คือไม่ต้องวัดขนาดก็ได้นะครับผมหั่นได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นไม่เป็นไร เดี๋ยวเชฟก็จะวางด้วยผลไม้สดด้านบน ซึ่งใครอยากบีบครีมก็บีบได้นะแต่ว่าวันนี้เชฟจะตกแต่งลักษณะเหมือนแบบอารมณ์มินิมอลหน่อย ก็คือวางลงไปได้เลย จัดเป็นกลุ่มๆก่อนก็ได้ครับผม เอาชิ้นใหญ่ก่อนแล้วค่อยลงชิ้นเล็กจากนั้นก็ชิ้นเล็กๆนะครับก็ใส่แซมๆลงไปเลย ตอนนี้เชฟก็วางทั่วแล้วนะครับ จากนั้นเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีช่องว่างที่เหลืออะไรเงี้ย เชฟก็จะใส่ crumble แทรกๆลงไปเลยโรยๆไปเลยนะครับ crumble อันนี้เป็น optional จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ แต่ใส่ก็คือมันก็ช่วยเพิ่มเหมือนกับว่า texture กรอบๆอะไรเงี้ยให้กับตัวขนมของเรา อันนี้แล้วแต่เราชอบนะครับแล้วก็เติมสีเขียวให้นิดหน่อยนะครับ อันนี้เชฟใช้เป็นใบไทม์นะ นักเรียนสามารถใช้ใบอื่นๆได้แล้วแต่นักเรียนสะดวกหาได้เลย ก็เดี๋ยวเชฟวางแค่ 2 อันก็พอนะครับผม เรียบร้อยแล้วครับผมสำหรับ Mango Shortcake ครีมลาวาของเรา ก็การตกแต่งก็คือแล้วแต่นักเรียนต้องการได้เลยนะครับ เวลาทานก็คือตัดแบ่งออกมาแล้วก็ใช้ซอสมะม่วงครับผมราดลงไปแล้วก็ทานคู่กัน หรือว่าจะทานเปล่าๆไม่ต้องใช้ซอสมะม่วงก็ได้ก็อร่อยอยู่แล้วนะครับ หรือว่าจะใส่ไปตรงกลางก็ได้ เวลาตัดออกมาก็จะเป็นลักษณะเหมือนเป็นครีมลาวา ตรงนี้แล้วแต่นักเรียนเสิร์ฟได้เลยนะครับ ท่านไหนสนใจอยากลองใช้ Rich Fresh Milk Topping สามารถหาซื้อได้ตามร้านวัตถุดิบ Bakery ชั้นนำทั่วประเทศ ใครทำแล้วอย่าลืมส่งกลับบ้านให้เชฟชมบ้างนะครับ